กินดู อืม
สวัสดีค่ะ ครัวไร้ผงชูรสกับเนะสัตตะนะคะ กลับมาเจอกันอีกแล้ว คลิปนี้เนี่ยจะมาทำแกงส้มนะ ก่อนอื่นก็ตั้งน้ำก่อนเลยนะคะ แล้วก็พริกแกง พริกแกงอันนี้เนตำเองนะคะ เดี๋ยวเนจะรายละเอียดมีอะไรบ้างอยู่ใต้คลิปเลยนะ อ่า ใส่พริกแกงลงไปนะคะ เมนูนี้เหมาะกับคนที่เป็นโรคเกี่ยวกับหลอดเลือดหัวใจความดันเบาหวานทุกโรคเลยนะคะ เพราะว่าอันนี้ไม่มีน้ำมันด้วยดีนะ สำหรับใครที่ต้อง ต้องแบบใช้น้ำมันน้อยๆอะไรเงี้ย เนาะ เสร็จแล้ว เอ่อ ก็เอาน้ำต้ม ต้ม ต้มเครื่องแกงที่เรา ที่เราทำไว้ให้เดือดจัดๆเลยนะคะ เพื่ออันนี้เกลือดำนะคะเพื่อนๆ นี่ใส่เกลือดำไป เล็กน้อย แล้วก็อันนี้ไซรัปอินทผลัมนะคะ ใช้แทนน้ำตาลเพื่อให้ ให้รสเขากลมกล่อม จุดเด่นก็คือน้ำมะขามเปียก ใส่น้ำมะขามเปียกเยอะๆจะทำให้อร่อยนะคะ แล้วก็น้ำมะขามเปียกเนี่ยช่วยในเรื่องของการขับถ่ายที่ดีด้วย แกงส้มเนี่ยมีข้อดีตรงนี้แหละ เวลากินแล้วช่วยทำให้ถ่ายง่ายนะคะ อ่า พอเราปรุงได้ที่แล้ว เทคนิคก็คือปรุงน้อย จะภาระร่างกายจะน้อยนะคะ อันนี้เป็นเผือก เผือกเนี่ยเนเอามาแทนเนื้อสัตว์นะ เพราะว่าเมนูนี้ไม่มีเนื้อสัตว์เนาะ เผือกเขาจะมีธาตุเหล็กแล้วก็ฟลูออไรด์สูงมาก ช่วยเสริมสร้างพวกกระดูก แล้วก็เกี่ยวกับฟันเนาะ ช่วยบำรุงลำไส้ด้วย หาวิธีทานเผือกให้ได้บ่อยๆจะดีนะคะ ซึ่งเนเอามาทำเผือกน้ำกะทิกินบ่อยมากเลย อันนี้มะเขือเทศนะคะ แกงส้มเนี่ยเราสามารถจะใส่ได้หลายหลากหลายนะคะ ข้อ ข้อดีเสน่ห์ของแกงส้มก็คือมันทำให้ไม่เบื่ออาหารเนาะ ส่วนอันนี้เป็นมะละกอนะคะ มะละกอดิบเนี่ย มาทำแกงส้มก็ประหยัดง่าย แล้วมะ มะละกอจริงๆอ่ะทานดิบอ่ะมันจะมีเอนไซม์ด้วย บางทีเนี้ก็ทานมะละกอดิบเป็นของว่าง เป็นของ ของทานเล่นของเนี้นะ ดีกว่าที่เราไปกินแบบพวกขนมทอดนะคะเพื่อนๆ อันนี้พอเสร็จแล้วก็ปิดฝาเอาไว้ให้เขานุ่มนิ่มสักนิดนึง เพราะว่ามะละกอเนี่ยเขาจะแข็ง เผือกเขาก็จะแข็ง พอน้ำจากมะละกอ น้ำจากเผือกออกมา หม้อนี้ก็จะหวานแบบธรรมชาติค่ะ ส่วนอันนี้เป็นสายบัวนะคะ สายบัวเนี่ยทำได้หลายเมนูมากเลยค่ะ สรรพคุณช่วยลดอาการเกร็งของลำไส้แล้วก็กระเพาะ กระเพาะ <laughs> ลดความเครียดทางสมอง ช่วยเกี่ยวกับเรื่อง อ่า ป้องกันท้องผูกเนาะ แล้วก็ขับปัสสาวะ เป็นฤทธิ์เย็นนะคะ ช่วยดับความร้อนนะ หามากินเยอะๆ แก้อ่อนเพลีย บำรุงหัวใจ ดีมากเลยค่ะ สายบัว แล้วก็บรอกโคลี เพื่อนๆมีผักแล้วก็มีถั่วฝักยาวด้วย ซึ่งผักพวกนี้เนจะเตรียมใส่กระอับไว้ เตรียมเหมือนกับว่าเนเป็นคล้ายๆกับ คนขายของเลยนะ แต่ที่จริงไม่ใช่หรอก คือเนต้องกินอาหารที่เราปรุงเองนะคะ เพื่อการมีสุขภาพที่ดีนะ เราต้องมีระเบียบวินัยในตัวเราเองเนาะ เพราะว่าหมอที่ดีที่สุดและคนที่ทำอาหารที่ดีที่สุดสำหรับ คนที่จะเข้าใจเราก็คือตัวเรานะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ตักเสิร์ฟ ทีนี้ถามว่าเวลาจะกินแกงส้มเพียวๆ มันก็จะรู้สึกว่า ขาดสีสันนะ แนะนำให้ใช้ถั่วคั่ว ใช้ถั่วลิสงนะ เอาไปคั่วแล้วก็โรยด้วยเกลือดำแทนการกินปลาเค็มเนาะ ซึ่งก็ไม่ได้ต่างกันเลย แล้วถั่วคั่วเนี่ยทานง่ายนะคะ แล้ว คั่วแล้วบางทีเนี่ยก็เอาไปกินที่ไหนที่ไหนได้ด้วย
นี่แกงส้มนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวช้อน
อ่า อันนี้เป็นแกงส้ม เดี๋ยวเนจะลองมาชิมดูนะ แล้วก็เทคนิคที่กินแกงส้มกับอะไรนะคะ นี่เลย ถั่วลิสงในคั่วใส่เกลือดำด้วยนะ แทนปลาเค็มนะ อืม อร่อย เดี๋ยวกินข้าวเสร็จสำหรับใครนะคะที่ สนใจหนังสือ ในหนังสือเนี่ยจะมีเมนูอาหารทุกเมนูเลยนะคะ ตอนนี้มันมีโปรโมชั่นพิเศษคือเหลือเล่มละสามร้อยบาทนะคะ ช่วงเดือนพฤศจิกายน เดี๋ยวนี้ทำคลิปเสร็จ วันนี้นะ ถ้าใครอยากไปเจอ กันที่ แฟนเพจนะคะ วันนี้เนี่ยจะไลฟ์สดเนาะ ช่วงนี้เนี่ยพยายามจะไลฟ์สดให้ได้บ่อยๆ แต่ว่า ด้วยเอาจริงๆนะคะ จริงๆแล้วอะ ทำงานอยู่แบบไม่ได้มีทีมงานเนาะ แต่ว่าเป้าหมายของนี้ต้องการให้ทุกคนเนี่ยได้เข้าถึงเข้าถึงความรู้เกี่ยวกับเรื่องการดูแลสุขภาพ เพื่อให้ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะหมดข้อสงสัยนะในเรื่องการดูแลตัวเองเนาะ ซึ่งถ้าหากว่าใครต้องการจะไปฟังวันนี้เนี่ยจะไลฟ์สดหัวข้อเกี่ยวกับเรื่องของความปวดเป็นสัญญาณเตือนอะไรจากร่างกายนะคะ ประมาณเที่ยงครึ่ง พอเดี๋ยวทานข้าวเสร็จอาบน้ำอาบท่า ก็เวลาไลฟ์สดเนี่ยก็ต้อง ทำหน้าทำตาให้มันดูดีสักนิดนึง แต่จริงๆแล้วแฟนคลับใน YouTube เนี่ยต้องขอบคุณมากเลยนะ เพราะว่า คือเป็นอะไรที่เราคุยกันด้วยจิตวิญญาณเนาะ อาจจะไม่ได้ใช้สิ่งปรุงแต่งภายนอกเยอะ แต่ว่าในการทำงานนะคะ การสังคมทั่วไปเนี่ย เราก็ยังจำเป็นจะต้องทำภายนอกให้มันดูให้คนอื่นเขารู้สึกว่า เอ่อ เห็นแล้วสบายตาสบายใจลักษณะเนี้ย เดี๋ยวนี้ก็กินข้าวเสร็จนี้ก็จะไปอาบน้ำแต่งตัวเพื่อที่จะไปไลฟ์สดช่วงเที่ยงครึ่ง เที่ยงครึ่งถ้าใครอยากเจอกันก็ ไปดูได้นะที่แฟนเพจอาโนเนะอยากเล่านะคะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนใครที่ อยากจะทำอาหาร ดูในในคลิปเนาะใต้คลิปนี้จะบอกรายละเอียดแต่ถ้าใครต้องการจะมีหนังสือในหนังสือเนี่ยมากกว่าการทำอาหารคืออธิบายด้วยว่าอาหารแบบไหนกินได้กินไม่ได้ ฤทธิ์ร้อนฤทธิ์เย็นอาหารกรดอาหารด่างสั่งซื้อได้นะคะในราคาโปรโมชั่นเล่มละสามร้อยบาทคลิปนี้ได้ลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
รสอะไรไปพริกไทย แต่ว่าอันนี้เผ็ดไม่เป็นไร ไปอาบน้ำก่อนแล้วเดี๋ยวถึงจะอาบ